สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้ง ช่องที่เล่าเรื่องธรรมะผ่านนิทานซึ้งกินใจ ที่จะทำให้คุณได้ทั้งข้อคิด และความอิ่มใจในทุกๆตอน วันนี้เราขอเชิญทุกท่านร่วมรับฟังนิทานธรรมะเรื่อง โปรดมารดาผู้เป็นสัมภเวสี หากท่านรู้ว่า แม่ที่เคยขัดขวางการทำบุญ กลายเป็นเปรตผู้หิวโหยหลังความตาย ท่านจะทำอย่างไร เมื่อรู้ว่า บุญของลูกคือหนทางเดียวที่จะพาแม่พ้นจากทุกข์ทรมานนั้น เสียงระฆังแห่งกุศลกรรมจะดังขึ้นอีกครั้งในเรื่องราวที่จะพาทุกท่าน เดินทางผ่านความรัก ความศรัทธา และบทพิสูจน์แห่งผลของบุญและกรรม จากเด็กชายผู้เติบโตในบ้านที่ความเชื่อถูกแบ่งครึ่ง พ่อผู้ศรัทธาในบุญ กับแม่ผู้หวาดกลัวจนไม่กล้าแม้แต่จะถวายข้าวสักกำ เมื่อถึงวันที่ลูกได้ห่มผ้าเหลือง แต่เงาของแม่กลับไม่จากไปไหน ยังคงวนเวียนอยู่ในเปตภูมิ เพราะกรรมจากใจที่เคยตระหนี่ นิทานธรรมะเรื่องนี้จะพาทุกท่านร่วมซาบซึ้งกับแรงแห่งบุญที่ไม่มีวันสาย ขอเชิญรับฟัง โปรดมารดาผู้เป็นสัมภเวสีได้ในขณะนี้ค่ะ ณ ท้ายหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในภาคอีสาน มีบ้านหลังเก่าหลังหนึ่ง มุงหลังคาด้วยหญ้าคา ฝาผนังทำจากไม้ไผ่สานง่ายๆ ตั้งอยู่ท่ามกลางทุ่งนาเขียวขจี บ้านหลังนั้นเป็นที่พำนักของสามีภรรยาคู่หนึ่ง คำปองและคำศรี ชาวนาผู้ยากจนแต่ขยันขันแข็ง คำปองเป็นชายร่างสูงผิวคล้ำเพราะแดด มีรอยยิ้มอ่อนโยนติดใบหน้าเสมอ แม้จะมีเพียงข้าวสารในไหแค่พอประทังชีวิต เขาก็มักแบ่งบางส่วนไว้เพื่อทำบุญ ใส่บาตรพระที่เดินผ่านหน้าบ้านทุกเช้า ข้าวน้อยก็แบ่งบุญได้ ไม่ต้องรวยจึงจะได้ทำดี เขามักบอกภรรยาเช่นนี้เสมอ เช้านั้น แสงอรุณแรกส่องผ่านขอบฟ้า ตีระฆังวัดดังขึ้น3 ครั้ง คำปองนั่งปั้นข้าวเหนียวใส่ขันเล็กๆ บรรจงจัดใส่ถาดไม้ไผ่ แล้วเดินออกจากบ้านอย่างเบาๆ คำศรีภรรยาของเขา นั่งถอนหายใจอยู่ข้างเตาถ่าน แววตาเหนื่อยล้า ปะปนกับความไม่พอใจ เธอเห็นสามีปั้นข้าวเหนียวทั้งที่ในไหมีเหลือไม่ถึงครึ่ง ข้าวก็แทบไม่พอกิน ยังจะเอาไปใส่บาตรอีก เธอบ่นเสียงเบา คำปองหันมายิ้ม เราทำบุญตามกำลัง ไม่ได้เดือดร้อนใคร ไม่ต้องกลัวหรอกแม่สี บุญมันไม่ทำให้เราจนลงหรอก มันก็จนอยู่นี่แหละ เธอพึมพำ คำปองเดินออกไปยังหน้าบ้าน เมื่อเห็นพระเดินมาแต่ไกล เขายกพานใส่บาตรอย่างสงบ ลมยามเช้าพัดเบาๆ ต้นข้าวไหวเอนราวกับร่วมอนุโมทนา หลังใส่บาตรเสร็จ คำปองยืนนิ่งหลับตาแผ่เมตตา แล้วกลับเข้าบ้านด้วยใจที่เป็นสุข วันนี้ฉันรู้สึกเหมือนได้เหยียบขึ้นฟ้าไปทีละขั้น เขากล่าวกับภรรยาที่ยังขมวดคิ้ว ฉันว่าเธอควรเหยียบพื้นดินให้มั่นก่อนจะดีกว่า คำศรีตอบกลับอย่างไม่สบอารมณ์ คำปองไม่เถียง เขาเพียงยิ้มบางๆ แล้วหันไปหาฟืนมาก่อไฟ เธอรู้ว่าเขาไม่ใช่คนเถียง แต่ความเงียบของเขากลับทำให้เธอยิ่งรู้สึกขัดใจมากขึ้นทุกวัน ยามค่ำ แสงตะเกียงสลัวสลัวส่องกระทบใบหน้าทั้งสองคนที่นั่งกินข้าวเงียบๆ ไม่มีบทสนทนาใดๆระหว่างพวกเขาในคืนนี้ มีเพียงเสียงหรีดริ่งเรไรจากนอกกระท่อม กับเสียงลมหายใจของคำศรีที่หนักแน่นด้วยความอึดอัดใจ วันเวลาผ่านไปเหมือนลมเปลี่ยนทิศ ฤดูเกี่ยวข้าวเวียนมาถึงอีกครั้ง แม้พวกเขาจะได้ข้าวเพียงพอเก็บไว้กินไม่กี่เดือน คำปองก็ยังไม่เปลี่ยนความตั้งใจ เช้าอีกวันหนึ่ง ขณะคำปองเตรียมข้าวเพื่อใส่บาตร คำศรีกลับร้องห้ามเสียงดัง พอเถอะคำปอง ฉันไม่ไหวแล้ว อยู่บ้านก็หิว จะให้ไปแบมือขอบุญจากพระหรือไง คำปองเงียบอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดเบาๆ ฉันทำบุญเพื่อให้ใจอิ่ม ไม่ใช่ท้องอย่างเดียวที่ต้องอิ่มนะคำศรี แล้วถ้าตายเพราะอดล่ะ เธอตอบกลับทันที ก็ตายพร้อมใจที่มีบุญติดตัวนี่แหละ เขายิ้ม คำศรีโกรธจัดเดินหนีเข้าห้อง ปิดประตูเสียงดัง แต่เสียงพระสวดมนต์ตอนเช้ายังลอดมา เสียงแทงใจเธออย่างแผ่วเบา เย็นวันนั้น ขณะทั้งสองนั่งเงียบอยู่ใต้ถุนบ้าน คำปองก็หยิบพวงมาลัยดอกไม้แห้งจากวัดขึ้นมาแขวนไว้ที่เสา แล้วพูดขึ้นเบาๆว่า คนเราเกิดมาทั้งทีต้องสร้างบุญไว้ให้ติดตัว ไม่รู้ว่าจะตายวันไหน คำศรีหันไปมองหน้าสามีช้าๆ เธอเห็นแววตาที่อ่อนโยน มั่นคง และไร้ความโกรธตอบกลับ แม้เธอจะพูดแรงไปหลายครั้งก็ตาม แต่แทนที่จะพูดอะไร เธอกลับนิ่งและลุกขึ้นไปอย่างเงียบๆ พรุ่งนี้จะไม่มีข้าวให้ใส่บาตรแล้วนะ เธอพูดเรียบๆขณะเดินเข้าบ้าน คำปองเพียงยิ้ม ไม่โต้ตอบใดๆ เพราะเขารู้ว่าในโลกนี้ บางอย่างพูดเท่าไหร่ก็ไม่อาจเปลี่ยนได้ แต่บุญนั้นเปลี่ยนใจคนได้ ถ้าผู้ให้ไม่ย่อท้อ และผู้รับยังไม่ปิดประตูเสียก่อน กาลเวลาเคลื่อนผ่านไปช้าๆ ดังสายน้ำที่ไหลเรื่อยไร้เสียง วันหนึ่ง คำศรีเริ่มมีอาการผิดปกติ อ่อนเพลียง่าย ใจสั่นบ่อย และรู้สึกอยากอาหารแปลกๆ คำปองเฝ้าดูแลภรรยาอย่างอ่อนโยนโดยไม่เอ่ยคำใดให้หนักใจ จนวันหนึ่ง หมอพื้นบ้านประจำหมู่บ้านยืนยันว่า เธอกำลังตั้งครรภ์ คำปองยิ้มออกมาอย่างดีใจสุดหัวใจ ส่วนคำศรีแม้จะยังมีความกังวลเรื่องฐานะและอนาคต แต่ลึกๆในใจกลับรู้สึกอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก 9 เดือนผ่านไป เด็กชายคนหนึ่งลืมตาดูโลกด้วยเสียงร้องจ้าในยามเช้ามืด ขณะพระออกบิณฑบาตพอดี คำปองจึงตั้งชื่อว่า น้อย ตามความเชื่อว่า เด็กที่เกิดในยามบุญควรได้รับชื่อเรียบง่าย ที่เป็นสิริมงคล เด็กชายน้อย เติบโตท่ามกลางบรรยากาศสองขั้ว พ่อผู้ยึดมั่นในพระรัตนตรัย และแม่ผู้มั่นใจในความแน่นอนของเงินทอง พ่อที่ตื่นเช้าเพื่อปั้นข้าวใส่บาตร กับแม่ที่ตื่นมาเพื่อนับเมล็ดข้าวในไห และนั่งถอนหายใจ น้อยจึงเห็นภาพเหล่านี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า พ่อแบกบุญ แม่แบกหนี้ พ่อยิ้มออก แม่ถอนใจ แต่เด็กชายไม่เคยตัดสินใคร เขาเพียงใช้ดวงตากลมโตซึมซับทุกสิ่งอย่างเงียบๆด้วยความสงสัย เมื่ออายุราว5 ขวบ เด็กน้อยเริ่มเดินได้คล่อง รู้จักทางวัด รู้จักพระลุง พระอา วัดใกล้บ้าน และแอบเดินตามพ่อไปวัดบ่อยขึ้นโดยไม่บอกแม่ เพราะแม่มักไม่พอใจเวลาพูดถึงเรื่องทำบุญหรือธรรมะ เขาชอบนั่งใต้ต้นโพใหญ่หลังพระอุโบสถ ฟังเสียงสวดมนต์ที่ไม่เข้าใจนัก แต่กลับทำให้ใจสงบเหมือนลมพัดเบาๆในวันร้อน วันหนึ่ง ขณะพระกำลังสวดมนต์ น้อยแอบเดินเข้ามาแล้วมานั่งลงข้างพ่อที่กำลังกราบพระเงียบๆ เขายื่นมือลูบศีรษะพ่อเบาๆ แล้วยิ้มอย่างไร้เดียงสา พ่อหันมามองแล้วเอื้อมมือโอบไหล่ลูกไว้แน่น คืนนั้น คำปองจุดตะเกียงดินเผา ดึงลูกชายนั่งตักข้างกระบะไม้ เขาหยิบหนังสือเล่มเก่าขึ้นมา แล้วเล่านิทานเรื่องเวรกรรม กาลละครั้งหนึ่ง มีคนตระหนี่ผู้ไม่เคยทำบุญเลย ตายไปเกิดเป็นเปรต ต้องหิวโหยและทุกข์ทรมานตลอดกาล เพราะไม่มีบุญติดตัวไปเลย น้อยเงยหน้ามองพ่อแล้วถามเสียงใส ถ้าคนไม่ทำบุญเลย เขาจะเป็นยังไงพ่อ คำปองชะงักเล็กน้อยก่อนจะยิ้มบางๆ เขาจะทำใจให้เป็นสุขได้ยากขึ้นเรื่อยๆลูกเอ๋ย บางคนหิวไม่ใช่แค่ท้อง แต่ใจเขาก็หิว หิวจนไม่รู้ว่าอะไรจะเติมเต็มได้ และถ้าตายไปโดยไม่มีบุญเลย บางทีก็ต้องเกิดเป็นผู้มีแต่ความหิวที่ไม่มีวันเต็ม เด็กชายยังไม่เข้าใจลึกซึ้งนัก แต่เขาจำไว้ในใจ เขานั่งนิ่ง ฟังพ่อเล่า พลางมองแสงตะเกียงที่ไหวริบๆ แล้วหลับตาอย่างสงบ ราวกับได้ยินเสียงบางอย่างแทรกจากเบื้องบน จากคืนนั้น น้อยเริ่มตั้งใจไหว้พระทุกคืนกับพ่อ สวดมนต์ง่ายๆตามเสียง และแอบฝึกพับผ้าขาววางบนพานเหมือนที่เห็นในวัด ในขณะเดียวกัน เขาก็เห็นแม่ยังคงขมวดคิ้ว เมื่อได้ยินเสียงระฆังวัด แม่ไม่เข้าใจว่าทำไมพ่อกับลูกถึงยอมอดเพื่อแบ่งข้าวไปให้คนอื่น เธอยังคิดว่าชีวิตที่ดีต้องเริ่มจากการมีมากพอก่อน แม้ลึกๆจะรู้ว่าพ่อไม่ได้ทุกข์จากความยากจนเลยก็ตาม วันหนึ่งหลังเกี่ยวข้าวเสร็จ ทั้งครอบครัวนั่งพักใต้ต้นไม้ใหญ่ คำปองวางจอบลงแล้วหันมาลูบหัวลูกชายเบาๆ ถ้าโตขึ้น ลูกอยากเป็นอะไร น้อยยิ้มและตอบทันที อยากเป็นพระเหมือนลุงมั่น จะได้สวดให้พ่อแม่ทุกวัน คำศรีที่นั่งอยู่ไม่ไกลได้ยินเข้า เธอเงียบไปทันที ไม่เอ่ยคำใด แต่ภายในใจกลับไหวสะท้าน เหมือนลมแรงที่โหมต้นไม้ เธอไม่รู้ว่าควรรู้สึกอย่างไร ภูมิใจ เป็นห่วง หรือหวาดกลัวว่าลูกจะเดินตามทางที่เธอไม่เข้าใจ เธอหันหน้าหนีไปอีกทาง ปาดเหงื่อออกจากหน้าผาก ในขณะที่คำปองเพียงยิ้ม และมองลูกด้วยแววตาที่เปี่ยมความหวัง เมื่อย่างเข้าวัย 15 ปี เด็กชายน้อย ซึ่งเคยเฝ้ามองพ่อปั้นข้าวใส่บาตร ฟังเสียงระฆังวัด และสวดมนต์ใต้ต้นโพมานับครั้งไม่ถ้วน ก็เอ่ยปากกับแม่ว่า อยากบวชเป็นสามเณร คำศรีถึงกับชะงัก น้ำเสียงของลูกชายคล้ายสายฟ้าที่ฟาดลงกลางใจ จะบวช แล้วแม่ล่ะ จะทิ้งแม่ไว้คนเดียวหรือ น้อยก้มหน้านิ่ง ไม่โต้ตอบด้วยถ้อยคำใด เขาเพียงยื่นมือออกไปจับมือแม่แน่น แม่จ๋า ลูกไม่ได้ทิ้งแม่ ลูกแค่อยากทำบุญ อยากเรียนธรรมะ อยากให้แม่ได้บุญกับเขาบ้าง คำศรีสั่นสะท้าน น้ำตาเอ่อขึ้นโดยไม่รู้ตัว ลูกจะไปอยู่กับใครในวัด ถ้าลำบากจะทำอย่างไร ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วย ใครจะดูแลเจ้า แม้เธอพูดด้วยความห่วงใย แต่เบื้องลึกยังคงมีความหวาดกลัวและยึดติด ขณะเดียวกัน คำปองที่นั่งฟังอยู่เงียบๆ ก็เอื้อมมือมาจับไหล่ลูกชาย แล้วหันไปหาภรรยาอย่างอ่อนโยน แม่ศรี เขาไม่ได้จะหนีไปไหนหรอก เขาแค่เดินเข้าใกล้แสงสว่างเท่านั้นเอง แต่แสงนั้นอาจทำให้เรามืดมิดกว่าเดิมก็ได้นะพี่ปอง เธอตอบอย่างสั่นเครือ คำปองยิ้มทั้งที่มีน้ำตาคลอ บุญนี้แหละจะล้างเวรกรรมของเราทั้งครอบครัว วันบวชเวียนมาถึง พระอาทิตย์ส่องแสงอ่อนเหนือท้องทุ่งที่กำลังไถกลบตอซัง บ้านหลังเล็กถูกตกแต่งด้วยดอกไม้ป่าและธูปเทียนธรรมดาธรรมดา แต่ภายในใจของคำปองกลับสว่างกว่าครั้งใดในชีวิต เขาจูงมือลูกชายเดินเข้าไปยังศาลาวัดเล็กๆ ที่หลวงพ่อรออยู่ ทุกก้าวที่เดิน ราวกับพ่อได้ส่งลูกก้าวไปสู่หนทางใหม่ ขณะที่น้อยเปล่งคำขออุปสมบท แม่ของเขายืนอยู่ห่างๆใต้ต้นไม้ใหญ่ มองดูเหตุการณ์ด้วยดวงตานิ่งเฉย เธอไม่ส่งเสียง ไม่ขยับ ไม่ร้องไห้ แต่หัวใจกลับเจ็บราวกับใครมาเฉือนทีละชิ้น หลังพิธีบวชเสร็จสิ้น สามเณรน้อยห่มจีวรผืนแรกในชีวิตอย่างเรียบง่าย เขายกมือไหว้พ่อแม่ด้วยความเคารพสุดหัวใจ คำปองไหว้ตอบด้วยดวงตาแดงช้ำ คำศรีไม่ไหว้กลับ แต่ก็ไม่หันหลังเดินหนี เธอเพียงพยักหน้าเบาๆแล้วเดินกลับบ้านโดยไม่พูดอะไรเลย สามเณรน้อยใช้ชีวิตในวัดด้วยความตั้งใจ เขาตื่นแต่เช้า กวาดลานวัด หุงข้าวให้หลวงพ่อ และท่องพระสูตรอย่างขยันขันแข็ง แม้เพื่อนวัยเดียวกันจะชวนไปเล่นน้ำ ตกปลา หรือแอบดูหนังกลางแปลงในหมู่บ้านใกล้เคียง แต่เขากลับเลือกนั่งใต้ต้นโพ ฝึกสมาธิ และสวดมนต์เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้พ่อแม่ทุกวัน เขาเขียนจดหมายถึงแม่เดือนละฉบับ ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ ชวนให้มาทำบุญที่วัด หรือแค่มานั่งใต้ต้นโพฟังเสียงสวดบ้าง แต่จดหมายนั้นไม่เคยได้รับคำตอบ พระลูกชายเขียนมาอีกแล้วเหรอ เพื่อนบ้านถามเมื่อเห็นคำศรีถือกระดาษในมือ ก็เขียนมาเรื่อยๆแหละ เธอตอบเรียบๆ ก่อนจะพับจดหมายเก็บไว้ใต้หมอน ใช่ เธอไม่เคยเปิดอ่านเลยสักฉบับ ไม่ใช่เพราะไม่รักลูก แต่เพราะในใจเธอยังมีศึกที่รบกันไม่จบ ศึกระหว่างความกลัวกับความเชื่อ เธอกลัวว่าการที่ลูกไปบวชจะทำให้เขาห่างไกลจากโลกแห่งความมั่นคง กลัวว่าชีวิตในจีวรจะทำให้ลูกเขาขาดโอกาสในโลกภายนอก กลัวว่าเส้นทางที่เธอไม่เข้าใจจะพาลูกไปไกลเกินกว่าที่เธอจะตามไปถึง ในขณะเดียวกัน เธอก็รู้ดีว่าลูกทำเพื่อสิ่งดีงาม แต่ใจของคนที่ยึดติดกับสิ่งที่จับต้องได้ มันยากที่จะเห็นค่าของสิ่งที่สัมผัสด้วยใจ คืนหนึ่ง ขณะสายลมต้นฤดูหนาวพัดเย็น คำศรีจุดตะเกียงนั่งคนเดียวในบ้านหลังเก่าๆ เธอมองไปยังชั้นวางไม้ไผ่ใต้หิ้งพระ ซึ่งมีจดหมายของลูกวางเรียงกันเป็นตั้ง เธอเอื้อมมือไปหยิบฉบับหนึ่งมาแนบอก ถอนหายใจเบาๆ แล้วหลับตาลง ในฝันของคืนนั้น เธอเห็นลูกชายยืนห่มผ้าเหลืองอยู่ใต้ต้นโพ ดวงตาเปล่งประกายอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เขายกมือไหว้แล้วพูดเสียงอ่อน แม่ มาเถอะ มาอยู่ใต้ร่มเงาเดียวกับลูก แม้เพียงครู่เดียว แม่จะได้รู้ว่าใจสงบเป็นอย่างไร เธอตื่นขึ้นมาด้วยน้ำตาไหลอาบแก้ม หัวใจสั่นไหวจนต้องกุมอก แต่น่าเสียดาย เธอยังไม่กล้าเปิดจดหมายนั้นอยู่ดี สายลมเย็นของปลายฝนต้นหนาวยังพัดโชยผ่านทุ่งนาที่เก็บเกี่ยวแล้ว ค่ำคืนของหมู่บ้านเล็กๆเงียบสงัด มีเพียงเสียงหรีดริ่งเรไรที่ขับขานเป็นเพื่อนกับความเงียบของบ้านหลังหนึ่ง ในบ้านหลังนั้น คำปองนอนอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ ข้างกายมีคำศรีภรรยานั่งพัดให้เบาๆ สีหน้าของเขาซีดเซียว ผิวที่เคยแดงคล้ำจากการกรำแดดในท้องนา กลับขาวซีดอย่างผิดปกติ คำปองล้มป่วยด้วยไข้หวัดใหญ่ เขาไอแทบไม่หยุด ร่างกายอ่อนแรงจนไม่สามารถลุกขึ้นได้อีก เมื่อสามเณรน้อยทราบข่าว ก็ขออนุญาตหลวงพ่อกลับมาเยี่ยมทันที เขารีบเดินทางกลับบ้าน เดินเท้าเปล่าจากวัดในหมู่บ้านใกล้เคียง ใจเต็มไปด้วยความลังเล เมื่อมาถึง เขารีบถอดรองเท้า แล้วคุกเข่าลงข้างพ่อ พ่อ เสียงเรียกนั้นเต็มไปด้วยความห่วงใย คำปองค่อยๆลืมตาขึ้น ยิ้มอ่อนๆให้ลูกชายที่นั่งในจีวรสีกรัก ใบหน้าของลูกดูเปล่งปลั่งกว่าครั้งสุดท้ายที่พบกัน ลูกกลับมาแล้วหรือ ดีแล้ว พ่ออยากเห็นลูกในผ้าเหลืองนี้อีกสักครั้งก่อนจะจากไป น้อยกลั้นน้ำตาไว้เต็มที่ เขาจับมือพ่อไว้แน่นและวางศีรษะลงบนอกพ่อเบาๆ พ่อ ลูกจะสวดให้พ่อได้ไปดี ได้ไปสู่ที่สว่าง พ่ออย่าห่วงอะไรเลยนะ คำปองยิ้มทั้งน้ำตา มองไปยังภรรยาที่นั่งอยู่ไม่ไกล แม่เจ้าล่ะ อย่าลืมดูแลแม่ เจ้าคือความหวังเดียวของแม่ สามเณรน้อยพยักหน้าอย่างหนักแน่น ลูกจะดูแลแม่ ไม่ให้แม่ลำบาก ลูกสัญญา แสงแดดสาดเข้าทางหน้าต่างไม้เก่าๆ พาดลงบนร่างของคำปองที่นอนสงบนิ่ง ดวงตาคู่นั้นหลับลงในที่สุด พร้อมลมหายใจเฮือกสุดท้าย เสียงสวดมนต์ของพระลูกชายดังแผ่วๆท่ามกลางความเงียบ ขณะที่คำศรียังคงนั่งนิ่ง ไม่หลั่งน้ำตาแม้เพียงสักหยดเดียว แต่ในใจมันปวดลึกจนเกินจะเปล่งเสียง หลังงานศพคำปองจบลงด้วยความเรียบง่าย พระน้อยขอตัวกลับวัดเพื่อจำพรรษาต่อ ส่วนคำศรีผู้เป็นภรรยาก็กลับมาเพียงลำพังในบ้านเก่าๆ เธอไม่พูดกับใคร ไม่ออกจากบ้าน เวลาทั้งหมดของเธอหมดไปกับการนั่งเหม่อมองลานบ้าน และการเปิดจดหมายของลูกออกอ่านเป็นครั้งแรก แม่จ๋า ขอแม่อย่าปิดประตูใจนะจ๊ะ ลูกคิดถึงแม่เสมอ คำศรีพับจดหมายนั้นแล้วแนบอก นั่งเงียบอยู่นาน ก่อนจะลุกขึ้นไหว้พระครั้งแรกในรอบหลายปี แต่ก็เพียงครั้งเดียว เพียงเดือนเดียวหลังจากสามีจากไป คำศรีก็เริ่มมีอาการปวดแปล๊บๆไปทั้งตัว หนักหัว หน้ามืด ไร้แรง หมอพื้นบ้านมาดูอาการส่ายหน้าด้วยความสงสาร ไม่ได้เป็นไข้ ไม่ใช่หวัด อาจเป็นโรคกรรม ยามค่ำคืน เธอเจ็บปวดจนต้องร้องไห้ ไข้ขึ้นสูงแต่ร่างกายกลับเย็นเฉียบ เธอนอนอยู่คนเดียวในบ้าน ไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อน หยดน้ำตาไหลเปรอะหมอนเก่าๆ คืนหนึ่ง ขณะฝนตกโปรย เธอเพ้อออกมาเบาๆ อย่ามาเอาข้า อย่าลากข้าไป ข้ายังไม่ได้ทำบุญ เสียงนั้นเบาราวกับเสียงใบไม้ไหว แต่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานที่สะสมมานาน พระน้อยซึ่งกลับมาเยี่ยมแม่ในวันถัดไป ถึงกับต้องตกใจ เมื่อเห็นสภาพของแม่ที่ซูบผอมจนจำแทบไม่ได้ เขาช่วยแม่เช็ดตัว หุงข้าวหยอดปาก อธิษฐานแผ่เมตตาทุกเช้าและเย็น แต่ทุกสิ่งที่เขาทำไม่อาจหยุดยั้งวาระสุดท้ายได้ คืนหนึ่ง ในขณะที่พระลูกชายกำลังสวดมนต์อยู่หน้าหิ้งพระ เสียงลมหายใจของแม่ในห้องข้างๆก็เงียบลง เขารีบเข้าไป พบแม่ที่นอนนิ่ง ดวงตาเบิกกว้างเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เขากุมมือนั้นไว้แน่น ก่อนจะก้มกราบแล้วสวดบทแผ่เมตตาอย่างต่อเนื่อง แม้เสียงจะสั่นแต่ใจมั่นคง แม่ ลูกอยู่ตรงนี้ แม่ไม่ไปคนเดียวหรอก แม่ไม่จากไปลำพัง เสียงไฟตะเกียงยังคงส่องสลัว ขับให้เงาของพระลูกชายทอดยาวลงบนพื้นบ้าน ไม่มีเสียงตอบ ไม่มีถ้อยคำร่ำลา มีเพียงร่างของหญิงชราที่จากไป โดยใจที่ยังเต็มไปด้วยสิ่งค้างคา และลูกชายในผ้าเหลือง ที่สวดมนต์ไม่จบบท หลังจากแม่จากไป พระลูกชายก็กลับไปใช้ชีวิตในวัดเล็กๆที่อยู่ริมป่า เขาพยายามทำใจให้สงบ แม้ความเศร้าในใจยังไม่จางหาย แต่ไม่นานนัก เขาก็เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ ทุกเช้า ตอนเดินบิณฑบาต เมื่อผ่านต้นไม้ใหญ่ข้างทาง จะมีลมเย็นเฉียบพัดมาเสียดสีกาย บางครั้งเงาต้นไม้ก็ยาวผิดธรรมชาติ และบางครั้งจะมีเสียงสะอื้นเบาๆดังลอดสายลมมาอย่างแผ่วเบา ในตอนแรกท่านไม่แน่ใจว่าเป็นเพียงจินตนาการจากความอาลัยหรือสิ่งใดกันแน่ แต่เมื่อเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า พระลูกชายก็เริ่มแน่ใจว่ามีบางสิ่งกำลังตามติดเขาอยู่ ท่านไม่ตกใจหรือกลัว หากแต่รู้สึกสงสารและห่วงใย คืนนั้น ขณะนั่งสมาธิใต้ต้นโพภายในวัด ท่านพนมมือแล้วกล่าวเบาๆ หากท่านเป็นแม่ หากยังเวียนวนอยู่ในทุกข์ ลูกขออุทิศบุญนี้ให้ ขอให้ท่านรับไปเถิด ลูกให้อย่างเต็มใจ ด้วยความรักอันไม่มีเงื่อนไข จากคืนนั้น ทุกครั้งที่สวดมนต์หรือทำสมาธิ พระลูกชายจะแผ่เมตตาให้กับสัมภเวสีโดยเฉพาะ และเอ่ยถึงแม่อย่างอ่อนโยนทุกครั้ง หลายสัปดาห์ผ่านไป เงาดำนั้นเริ่มชัดเจนขึ้น บางวัน ยามเดินบิณฑบาต ท่านจะเห็นเงาคล้ายคนคุกเข่าอยู่ใต้ต้นไม้ข้างทาง บางคราวรู้สึกถึงมือที่เย็นเฉียบแตะชายจีวรเบาๆ กระทั่งเช้าวันพระในฤดูหนาว ท้องฟ้ายังครึ้ม แสงอาทิตย์เพิ่งแตะแนวฟ้า พระลูกชายออกบิณฑบาตแต่เช้าตรู่ เมื่อเดินมาถึงต้นโพเก่า ที่เคยเป็นจุดที่แม่ไม่เคยย่างเท้าเข้ามาในวัด ท่านก็หยุดยืน และตรงหน้าท่าน มีเงาสลัวสลัวคุกเข่าอยู่ตรงพื้นดิน พระรูปนั้นไม่รีรอ ท่านเปิดฝาบาตร หยิบข้าวเหนียวร้อนๆที่ได้รับจากชาวบ้าน มาใส่ลงในใบตอง แล้วยื่นไปยังเบื้องหน้าเงานั้นด้วยความมั่นคง แม่ หากยังรอ หากยังหิว ลูกให้ด้วยใจแท้ ขอท่านพ้นทุกข์เถิด แม้ร่างเราจะไม่อยู่ด้วยกัน แต่บุญของลูกจะเป็นสะพานให้แม่ได้ข้ามไปสู่แสงสว่าง ทันใดนั้น เงาดำที่คล้ายหญิงชราก็เริ่มสว่างจางละลายหายไปกับลมเบาๆ แห่งรุ่งอรุณ แสงอาทิตย์ยามเช้า ทาบลงบนพื้นดินเป็นประกายเรืองรอง พระลูกชายยืนหลับตา แผ่เมตตาอีกครั้ง แล้วเดินกลับวัดอย่างเงียบๆ ท่านไม่แน่ใจว่า เงานั้นจากไปแล้วหรือไม่ แต่ใจของท่านรู้สึกเบาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน คืนนั้นเอง ท่านนั่งสมาธิอยู่ภายในกุฏิไม้เก่า เสียงจิ้งหรีดดังแผ่วเบาในป่า เมื่อจิตสงบลง ท่านก็เข้าสู่นิมิต ในความฝัน ท่านเห็นแม่ แต่ไม่ใช่แม่ที่ซูบผอมในชุดเก่าๆอีกต่อไป หากแต่เป็นหญิงงามสง่าในชุดผ้าแพรเรืองแสง มีรัศมีอ่อนๆรอบกาย ใบหน้าของเธอยิ้มอ่อนๆ และเต็มไปด้วยความสว่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน เธอกล่าวเพียงประโยคเดียวที่ทำให้ลูกชายหลั่งน้ำตาทั้งในฝัน ลูกเอ๋ย แม่ได้รับบุญแล้ว ขอบใจเจ้ามาก แม่หมดทุกข์แล้ว แสงในฝันนั้นเรืองรองจนยากจะลืมตา และเมื่อพระลูกชายตื่นขึ้น น้ำตาก็ไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว จากวันนั้น พระลูกชายจึงตั้งใจจะอุทิศบุญอย่างต่อเนื่อง ท่านเริ่มก่อสร้างศาลาหลังเล็กๆข้างวัด ใช้แรงจากชาวบ้านและแรงศรัทธาเล็กๆที่คนรอบข้างเห็นในความเพียรของพระรูปนี้ ศาลานั้นไม่ได้หรูหรา แค่มีหลังคากันแดดกันฝน มีพื้นไม้สำหรับให้พระธุดงค์มานั่งพัก หรือชาวบ้านมานั่งปฏิบัติธรรม แต่ทุกเสากระเบื้องของศาลานี้ อัดแน่นด้วยบุญจากใจลูกที่อุทิศให้แม่ เมื่อก่อสร้างเสร็จแล้ว พระลูกชายได้นำแผ่นไม้สักแผ่นหนึ่ง แกะสลักข้อความด้วยมือของตนเอง แล้วแขวนไว้เหนือประตูศาลา แด่แม่ ผู้เคยกลัวจนเกินศรัทธา และลูกผู้ใช้ศรัทธาพาแม่ไปพ้นทุกข์ ทุกเช้า เมื่อพระลูกชายเดินบิณฑบาต ใจของท่านไม่รู้สึกเย็นเฉียบอีกแล้ว มีเพียงแสงอุ่นที่อบอวลอยู่ในใจ เพราะรู้ว่า แม้บุญจะมองไม่เห็น แต่มันส่องแสงอยู่ในบาตรที่เปี่ยมด้วยความรักของลูกที่มีต่อแม่ และนี่คือเรื่องราวของโปรดมารดาผู้เป็นสัมภเวสี นิทานธรรมะที่สะท้อนให้เราเห็นถึงพลังของบุญ แม้เมื่อความตายมาเยือน แม้เมื่อร่างกายไม่มีลมหายใจ แต่บุญกุศลที่ผู้เป็นลูกได้อุทิศให้ด้วยใจแท้ ยังสามารถปลดปล่อยดวงวิญญาณของผู้เป็นแม่ ให้พ้นจากทุกข์ทรมานในเปตุภูมิ และนำทางเธอสู่แสงสว่างแห่งสุคติได้อย่างงดงาม บุญไม่เคยสายเกินไป ขอเพียงเรายังมีใจที่ศรัทธา และมีเมตตาเป็นแรงนำ แม้เส้นทางนั้นจะยาวไกลแค่ไหน ก็สามารถเป็นสะพานให้คนที่เรารัก ได้ข้ามจากความมืดไปสู่แสงธรรม ขอให้เรื่องราวในวันนี้ เป็นแรงบันดาลใจให้เราไม่ละเลยการทำความดี และไม่ลืมส่งบุญให้กับบิดามารดา ผู้ล่วงลับไปแล้วเสมอ หากคุณชอบเรื่องนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง กดไลค์ และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ และเพื่อแบ่งปันธรรมะดีๆให้กับคนรอบข้างนะคะ แล้วพบกันใหม่ในนิทานธรรมะเรื่องต่อไปค่ะ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ความสงบในใจ และอยู่ในแสงแห่งกุศลธรรมเสมอ